Strength of the lion, you will fall! You face me!
เฮ้ย เอาเลยเหรอวะ
How may I serve the temples today? I think that is a great idea. Ah, they will speak about this for years! You face me! I have visited the temples and the ancestors.
สวย
Now it is time for the streets. Ah, they will speak about this for years!
มันเวล2แล้วอ่ะเสียดายจัง
Let's dance. I have no patience for those who disrespect the gods. Ah, they will speak about this for years.
สวย
I have no patience for those who disrespect the gods.
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
Let's dance. You face me. I am not only a performer,
เงยตันไม่โดน
but a fierce martial
เพื่อนตันไม่โดน
ว้าวเฉย
artist.
<laughs>
Let's dance. I have no patience.
อะไรวะ
Lion's roar.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา อ่ะเอาป่ะ
I think that is a great idea. You face me!
ไม่ต้องห่วงเพื่อน damage มันไม่มี
For I move like a flame caught in a storm.
เอ้ย สวยดิ
Lion's roar.
เออมันดู
พี่ละสวยปะ
damage แล้ว ดู damage แล้ว ทีเดียวเพื่อน เออ
Let's dance.
เฮ้ยเพื่อนโคตรเก่งเลย
I have no patience. I think that is a great idea.
ไอ้ นี่ก็ตีจังเลย
เอาดิบัตรโชว์สักแมตช์ดิ
With a lion's roar.
ใครก็ได้ ชีพหายแล้ว นี่ไงมันเอาผมก่อน
I have visited the temples and the ancestors.
แล้ว
Now it is time for the streets.
แยกย้าย
Spreading fortune to all.
โอ้ ขอบคุณบัตรใบได้ถูกจังหวะมาก ไม่งั้นผมโดนกระชากคอเสื้อแล้วเมื่อกี้
Nothing gained.
เดี๋ยวออกโล่ล่อบล็อกเดี๋ยวโล่บล็อกล่อบล็อกอะไรอะเดี๋ยวออกโล่บล็อกยืนสู้มัน
โลกบก
<laughs> ลิ้นพันลิ้นพัน <laughs> ล่อบล็อกโล่บล็อก ไปผวนเฉย
Spreading.
เดี๋ยววิ่งดูฮะ
Nothing ventured, nothing gained.
สวยเพื่อนสวยเพื่อนเออนั่นแหละสวยเพื่อนเออสวยเพื่อนเอออย่างนั้นแหละเออโอ้ยมันวาบหนีแล้วว่ะโอ้ยเสียใจว่ะ
Let's dance.
ระวัง
Ah, they will speak about this for years.
เย้
How may I serve the temples today? Spreading fortune to all.
เฮ้ยใครมาวะเฮ้ยไปดิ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 เอ้า
The lion's roar.
ศัตรูหายไป
Don't think you can best me!
เอาดิเอาดิเอาดิ
Feel the burn! By the strength
สวย
ลงมาตายแท้
โอ้ยมันล็อกใครไม่
I have no patience for those who
เอ อ
ๆเหี้ย
disrespect the gods.
ตัวหลังก็ได้ตัวหลังก็ได้บางกว่า
Face me!
บางกระชับแบบ
Visited the temples and the ancestors.
ไม่มีโปโกะ
Now it is time for the streets.
เกือบตาย
I am not only a performer, but a
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เชี่ยโอ้ย
fierce martial artist.
ศัตรูหายไป
Spreading fortune to all.
หลังหลังหลังเอ้ย
By the
โอ้
you will fall!
แซนเอามาดิเออเอามาดิ ไม่ใช่มันเอาออกโลบ็อกชิ้นแรกเลยวะ ไม่แซนโดนยิงตุ้มอ๋อมันยังไม่เป็นหก
How may I serve the temples?
อ๋อไม่ใช่แซนเหรอใครวะอ๋อบัตร เห็นตัวปลอมแซนเมื่อกี้
With a lion's roar.
รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
โจมตี
รอแป๊บพี่ รอแป๊บพี่แป๊บนึงพี่
Spreading fortune to all.
รออยู่รออยู่
พี่แป๊บนึงพี่ใจเย็นพี่
อันตีจะหมดแล้วนะ
With a lion's roar.
เฮ้ยมันกดสเกิลสองไปแล้วนะ
Let's dance. Nothing ventured,
เอานี่มา
เหมือนตีจะหมดไปแล้ว
nothing gained.
รอ เพื่อนมาด้วย
I think that is a great idea.
ได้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 
เอาบัตรใบวิทย์ให้ก่อน
ศัตรูหายไป
Spreading fortune to all.
เออบัตรใบ วิทย์ให้ก่อนบัตร วิทย์ไฮเปอร์อะรู้จักไหม
Nothing ventured, nothing gained.
อยาก
เฮ้
Let's dance.
ยขอสักเพลงดิ
ศัตรูหายไป
Ah, they will speak about this for years.
โอ้พอมากเลยครับ
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เฮ้ยใบดิแบบบูดิแบบดูดิ
Nothing gained.
แบบบูดิ
ศัตรูหายไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
Spreading fortune to all. You feel the burn! I think that is a great idea.
ศัตรู หายไป
เฮ้ยสวยอุ้ยตันโคตรสวยเลยเพื่อน
You will fall!
เด็กๆไปน้อง
Nothing I have no patience for those who disrespect the
อุ้ยเพื่อนโดน ชิบแปลงละ
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
gods.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Nothing ventured,
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
nothing gained.
ลด damage แล้วลด damage แล้วยิงไปสู้มันเออโอ้ยโอ้โหโดนยิง
Flame caught in stone.
ไม่นะบาดเออ
ก็ช่วยไงวะเนี่ย
เชี่ยมันมาหมดเลยอะ5ตัวเลย
เฮ้ยมีวอร์ดด้วย
เฮ้ยจิ้มมันจิ้มมัน <laughs>
ไม่
โคตรมันโคตรมั่วแป๊บนึงเพื่อนรอก่อน
นึกว่ามิด วอร์ด
I am not only a performer,
เฮ้ยผมกำลังไปผมกำลังไป
but a
เฮ้ยคาบุโตะคาบุโตะคาบุโตะระวัง
You face me!
เฮ้ยตีกันหมดเอาดิ
I have no patience for those who disrespect
สวย คาบุโตะทำดีเพื่อน
With a lion's roar.
จบแล้วโอเคจบ
คุณย่าเคยพูดเอาไว้ สวย
Spreading fortune to
เฮ้ยใครอะใครอะ เฮ้ยใครอะวิ่งตามมันทันไหม
เอาต่อ
Great idea.
ตามมันทันไหมสวย <laughs> โคตรมั่ว <laughs> หายหมดว่ะ นั่นไง
Spreading fortune to all.
ขึ้นบนอีกแล้ว
Speak about this for years!
เฮ้ยติดคลิปติดคลิปมันตันไม่ถึง
Nothing ventured,
มันล็อกผมมาแน่เลย เพื่อน
nothing gained.
มันล็อกผมมาแน่เลยล็อก3 2 1ผมตายผมตายนั่นไงมันล็อกมันจริงด้วยมันเฮ้ย
I think that is a great idea.
ไม่ได้แดร็กซ์
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยแต่ว่าบนมันเยอะ แต่โชว์ดิโชว์ดิ เฟดตัน5ดิ
I think that is a great idea.
ตายวะ
You can best me in dance!
สวยเพื่อน
โอ้ยเย้ย
I have visited the
โอ้โหวิทย์ยิงไอ้เหี้ย
Streets with a
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
โอ้โหโดนลาก โอ้โหโดนเกาซูมอีก โอ้โหไม่มีพี่คาบุโตะทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ เสียใจว่ะ
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ไม่ทันว่ะ ไม่ทันจริงด้วยได้คลิปอยู่
เฮ้ยไม่ได้จริงดิ
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ตบทีนึงตบอีกทีนึงเออ เฮ้ยเพื่อนผมไม่มีวาร์ปกลางอ่ะโทษทีว่ะ ปิดมันดิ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 มันเดินมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วผมโดน
วิท
นั่นไง
เฮ้ยเริ่มเพจมา
สวยเพื่อนเดี๋ยวผมลด damage ให้ ลดแล้วลดแล้วลดแล้วไม่ต้องกลัว แชร์ป้อมเลยแชร์ป้อมเลยแชร์ป้อมเลย ผมมีโลบ็อก วิได้ rune อิลูซันอุ้ยมันมาป่ะ เห็นป่ะ
เอาวะ
เอาดิ
Don't think you can best me in dance. I have visited the temples and the ancestors.
โอ้โหไอ้เหี้ยทุก skill เลย
ผมมั่วหมดเลยวะ
แม่งมันเอาผมคนเดียวเลยอ่ะสเกลแรมเพจ วิทเลไอ พีเด
ช่วยอะไรไม่ได้
เฮ้ยตัน5เลยสวย
โอ้ตายถ้าเนี้ย
เออ แม่ง5ตัวเลยนะเมื่อกี้เนี่ย มันลุมผมคนเดียวเลยเมื่อกี้ <laughs> เอาดิเอาดิบัตร ผมลงให้
I am not only a performer, but a fierce
สวยเพื่อน เฮ้ยมันกันไม่ได้มันไม่รู้เหรอวะ เออสวย
Temples and the ancestors. Now it is time for the streets.
เหงากูตายตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยฮะอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นอะไรสายไฟอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
เพื่อน
เอ้ยอะไรอะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยมันเอาผมแล้วว่ะเพื่อนชิบหายแล้ว
ตัวเด็ก
ชิปเป่งแล้วลด damage ไปแล้วด้วย
I serve the temples today.
ไอ้สัสมันล็อกผมคนเดียวแล้วตอนเนี้ย เสียใจว่ะพันกลม
โอ้ยเหี้ย
ๆคาบุโตะเพื่อนถอยมา คุณย่าเคยพูดเอาไว้
ลงได้
เดี๋ยวผมบัฟลงเหลือ10 วิ โอ้โหโอ้โหดูมันต่อยดิดูมันตีดิอุ้ย
ล่างสามตัว
ของจริงว่าบัตรฮันเตอร์
Keep an eye locked, for I move like a flame caught in a storm. Let's dance.
อุ้ย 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 ไอ้เชี่ยใครพี่ชิปหายแล้วไง
With a lion's roar.
เฮ้ย
แม่งวิ่งวิ่งไม่หยุดเลยอะ
I have no patience for those who disrespect.
วิ่งก็ตายไม่วิ่งก็ตาย
I am not only a performer,
สวยเพื่อน
but a fierce martial
โอ้ยเหี้ยตีแรงยิบหายเลย
Serve the temples today, spreading fortune to all. By the strength of the lion, you will fall!
ไปวับกลางต่อเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยกลาง
ซ้ำแล้ว
Everybody rush him! I think that is a great
A gruesome twosome.
แรมเพจแรงชิบหาย
ไม่ถึงว่ะอุ้ยทันอยู่ นึกว่าจะไม่ถึงซะละ
Spreading fortune
700แล้ววะ
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
By the strength of the lion, you will fall!
เห็นนะเมื่อกี้เนี่ย
I think that is a great idea. With a lion's roar. Let's dance.
ศัตรูหายไป
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้ โอ้ยอย่าโดนตันอีกเอ็กเค
พี่เจพี่เจ
สวย
ไปเลยอ้อมหลัง
มันโดดผมไม่ได้มันโดดผมไม่ได้ผมมีนูมาเร็ว ผมมีนูผมมีนู
Spreading fortune to all. I am not only
มีนูเสร็จออกวินวอล์กต่อดีกว่า
but a fierce martial artist.
เฮ้ย มันยังเดินไม่หยุดเลย
Nothing ventured, nothing gained. All solutions are found in happiness and dance. I am not only a performer, but a fierce martial artist. I have no patience.
ผมดูแล้วผมดู damage แล้วมันไม่มี damage ทีเอาเลย เออ
The temples.
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้า
สวยครับ ต่อเลย โอ้โหโคเด็ก
โอ้ยโคตรเด็ก
โคเด็กโคตรทำพิษจัด
I am not only a performer, but a fierce martial artist.
ป้อมไม่แดง
ถ้าผมออกด้วยนี่ได้ไหม
With a lion's roar.
เลี้ยงกันสองคนแล้วนะออกกัน
เขาเรียกว่าช่วยกันฉีดไง
I think that is a great idea.
มันจะเกินไป
Nothing ventured,
<laughs> ไอ้ฝั่งมันตัวบางเยอะนะ
nothing gained. I have visited the temples and the ancestors.
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหม
Now it is time for the streets.
เพื่อน เขาคอมโบได้เนี่ยผมไม่ได้คิวหลายหลายนาทีแล้วนะเสียใจว่ะ
Nothing ventured, nothing gained. I am not only a performer, but a fierce martial artist.
มันมีแต่ตัวบางด้วยเจ็บเรียบ
ใช่ไหม
I have visited him for the streets.
เฮ้ยเฟดว่าไงตันตีเชดตามเรียบร้อย
Spreading fortune to all.
มันก็ไล่เป็นสเต็ปโอ้โหเหี้ยดัมเบล เอานี่เอานี่ ตายวะ
That is a great idea. That ability is not ready.
โอ้ยใบกับใบโอ้
Nothing ventured, nothing gained.
แม่งวิ่งไม่หยุดเลย <laughs> โอ้ยฟีเดมันโดดผมไม่ได้แต่ว่ามันโดดเพื่อนได้ชิบหายแล้ว ดู damage แล้วดู damage แล้วตีมัน
I think that is a great idea.
มึงไปตายให้หนอนขึ้น
จริงนะเมื่อกี้มันโดดผมไม่ได้แต่มันโดดเพื่อนได้
โดนดูด damage ทำอะไรไม่ได้
ของดีผมอะทำ อะไรไม่ได้เลยดู damage แล้วหนีอย่าง
Solutions are found in happiness and dance.
เดียว
Let's dance.
ก็เรียกว่าเป็นตัว support ตอนนี้ไม่ได้เป็น carry นะเป็นตัวแท้งเนี่ยตอนนี้ตัวยืนให้
โอ้ยโอ้โหจบเลยว้าว
Face me! All solutions are found in happiness and dance.
ว้าวเลยเหรอ
ว้าว
I think that is a great idea.
ตกใจ
เอาวะ scout ว่ะ scout ว่ะเป็นการ scout มันเกิดขึ้นว่ะ
Let's dance.
ผมกำลังไปเพื่อนรอแป๊บผมก็ walk เหมือนกัน รอแป๊บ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 เดี๋ยวผมดู damage ให้
Nothing ventured, nothing gained.
เอา
By the strength of the lion!
เอ้ยเป็นไงไม่ตีด้วยให้ด้วยเฮ้ยระเบิด
No patience
แม่งเสียงเป็นหมาหญิงเลยอิงอิงอิง
Disrespect the gods.
Perk มันอัพได้กี่รอบ
3 2 รอบ ถ้ารวมกันเป็นเวล 3
โอ้โห
Today.
เฮียวอร์ดดิเว้ย
I have visited the temples and the ancestors.
ลาก่อนเพื่อนขอให้นายเกิดในภพ ภูมิที่ดีนะเพื่อน
Now it is time for the streets.
โอ้โห
Let's dance.
ไม่มีวอร์ดเนี่ย
Spreading fortune to all.
โอ้ยโดน
เออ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  เออเออ วิ่งวิ่งเออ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 
Temples and the ancestors.
นี่ขจัดไป สามแล้วเหรอ
Now it is time for the
น้อง
เกาอยู่ไหนวะ
streets. Spreading fortune to all.
เอาตายแล้วนี่หว่า เอ้ยไม่ใช่
I am not only a performer, but a fierce martial artist.
เหลือแค่เกา
How may I serve the
ออก BKB ดีไหมวะดีนะเกมเนี้ย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
CC เยอะอยู่นะ
With a lion's roar, all solutions are found in happiness and dance.
คุยใครออก ไม่ออกดีกว่า
Nothing ventured, nothing gained.
ถึงพอละขอของตีดีกว่า
Even I lot, for I move like a Flame caught in a storm. I am not only a performer, but a fierce martial artist.
ป้อมไอ้ แดงโดนซ้ำแล้ว
Keep an eye locked, for I move like a flame caught in a storm.
ตีเลยตีเลย ตีอยู่ตีอยู่เอาเลยเอาเลย
I have visited the temples and the ancestors. Now it is time for the streets.
ไม่ไม่
Don't think you can best me in death!
นี่บอกปูได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เออผมตายเออ ดู damage ผิดตัวเลยนะเมื่อกี้ไปดูดวินเลย์ไม่ได้ดูดพีเด <laughs> จังหวะโลกจังหวะโลก ลองให้เฟดให้ผมใครคุ้มกว่ากันวะ เอ้ยเฟดออกแล้วนี่หว่าเพื่อนครับผมขอคาถาฟ้าได้ไหมครับ อุ้ยมันล็อกว่ะ
บนก็บนบน
โจมตี
บนเนี่ยกับบนบนเยอะโอ้โอ้โอ้บนกับบนบนเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย โหของจริงว่ะ
ไป
อุ้ยอุ้ยเอาว่ะ
มาแน่
มาแน่ที่เป็นนักเตะนะ
มาแน่ แน่นอน
แน่นอน
เย้ ลากไปแดกด้วย
เฮ้ยเอาดิเอาดิ ช่วงเวลาของนายแล้วพีเดเอ้ยไม่ใช่พีเดอะไรนะไม่ใช่อะไรนะแซนด์วิช
A gruesome twosome.
อุ้ยแซนด์วิชสู้ไม่ได้ว่ะรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
Keep an eye locked, for I move like a flame caught in a storm.
ผมกำลังไปพี่
The lion's
พี่เบาพี่เบาพี่เบาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
Spreading fortune to all.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
Nothing ventured,
ผมตีป้อมให้เพื่อน
nothing gained.
นายรอซ้อนผมก็ได้
How may I serve the temples today? Don't feel the burn in dance! I am not only a performer, but a fierce martial artist. I think that is a great idea. I have visited the temples and the ancestors. Now it is time for the streets. Let's dance.
เฮ้ยมันสะท้อนมันวิ่งลากเลยว่ะ
เปิดทอนเดินด้วย
<laughs> มันวิ่งลากเลยว่ะ
Nothing gained. With a lion's roar.
แม่งเปิดสะท้อนวิ่งลากแบบเฮ้ยมึงมาดิมึงมาดิเลยอะเมื่อกี้เนี่ย
Spreading.
เอาคองไหมป้อมเราได้นอกหมดแล้วอะ อุ้ย
I think that is a great idea.
สวย
I am not only a performer,
มาละพี่เดมาละ
but a fierce martial artist.
มาผม ลด damage แล้ว
Keep an eye locked, for I
โอ้ยแม่งดึงขับเข้ามาอีก
Nothing gained.
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
แม่งดึงผมกลับเข้ามาในวงมันอีก ไม่
Trick or treat.
ผมดูด damage แล้วผมดูด damage ยังไม่ถึงไม่ถึง
Let's dance.
แซนไปไหนอะแซนไปไหน
I think that is a great idea.
แซนไปไหน
Spreading fortune to all.
โจมตี
Let's dance. Feel the burn! Face me.
โอ้โหเอ้ยเอ้ยสวย
Nothing gained.
2 1
I think that is a great idea.
มีวินวอล์กไม่ใช่หรอกที่นับถอยหลัง
Let's dance.
ต่อวะต่อวะ
ดีดีดีต่อต่อ
Strength of the lion.
ตอนนั้นยังเพิ่งต่อย
นี่บอกฟูได้อะไรเนี่ย
โอ้ยวิ่งเข้าบ้านเอ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
I think that
ใจเย็น
is a great idea.
ทีเดียวใจเย็นใจเย็น
Lion's roar.
เว้ย
Vengeance is mine.
ไอ้เพื่อนถ้าเกิดตัวผม
Spreading
ถ้าเกิดตัวผมไม่ขยับอย่าเตะออกนะไปตากผ้าแป๊บ
How may I
ไปตากผ้าแป๊บด้วย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เคเคเค
พวกดาแป๊บเดียว
เคเคเอ้ยกดพอสก็ได้นะพอสให้มันก่อนก็ได้เพื่อน
Nothing gained.
มันอ้อมหลังอะเพื่อน
With a lion's roar.
เอาพีเดก่อนโอ้โห
Let's dance. That ability is not ready. With a lion's roar. Nothing ventured.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้โหไม่ได้เดิน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ไปตากผ้าแป๊บไปตากผ้าแป๊บ
How
มาแล้วครับมาแล้วครับ
เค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 
แต่แน่เก็บรถอ่ะ
ไม่มีใครด่าเลยจริง
เมียด่าดิ
ๆอ้าวอ๋อเหรอ
หน้าตบไง
เฮ้ยหมายถึงตบเมีย
The ancestors. Now it is time for the streets.
ไม่กล้า
Let's dance.
กระพริบตาหน่อยเดี๋ยวก็จะโดนมือแล้วเนี่ย
Fortune to all.
เฮ้ยอย่าไปกู้เขาดิเรามันช้างเท้าหนานะ
Nothing ventured. Nothing gained.
ไม่ทำอะไรเสี่ยงๆแล้วอะ
How may I serve the temples today? With a lion.
เอาของเลยปะล่ะผมตีรอ
เอาวะ
I think that is a great idea.
Yeah,
All solutions are found in happiness.
สวยเพื่อน
รู้เรื่อง
ผมตีรอ
I am not only a performer, but a fierce martial artist.
เอ้ยนายออกกันไปเลยก็ได้แต่ผมตีคนเดียวไหวอยู่
Temples and the ancestors. Now it is time for the streets.
ออกดูเลือดสักอันหนึ่ง
Let's dance. All solutions are found in happiness and dance.
เพื่อนจะเก็บวะ
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
ไปคีผมเวล4แล้วยิงแม่งขี้แตกแม่งหมดเลยมา
Nothing ventured, nothing gained.
นั้นซื้อวอร์ดกันแป๊บนึง
How may I serve the temples today?
ซื้อวอร์ดกันซื้อวอร์ดกัน
Spreading fortune to all.
ศัตรูหายไป
Let's dance. Reindeer gang! By the strength of the lion, you will fall!
ยิงไม่เข้า เลย
With a lion's roar. Time to fly! Don't think you can best me in dance! All solutions are found in happiness and dance.
โอ้โหระเบิดอีกแล้ว
Spreading fortune to all. Keep an eye locked.
ยิงอยู่ยิงอยู่เพื่อน เฮ้ยเพสเดนตันอะไรเมื่อกี้เนี่ยเห็นนะ
เด็กๆไปน้อง
Don't think you can best me in dance! Ah, they will speak about this for years! I have visited the temples and the ancestors.
เมื่อกี้เห็นเพสเดนตันพื้นเมื่อกี้
All solutions are found in happiness.
ว้าวว้าว
ว้าว ดู damage แล้วดู damage แล้วตีเลย
How may I serve the temples today?
ผมมีคองอยู่ตีเลยตีเลย
เฮ้ยป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
All solutions are found in happiness and dance.
สวย
I am not only a performer, but a fierce martial artist. I have visited the temples and the ancestors.
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตก เฉยเลยเว้ยเฮ้ย
Now it is time for the streets. I am not only a
โอ้ยโคตรแรงขี้แตก
but a fierce martial artist.
ตีตั้งนานเพิ่งขี้
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยบ้าหรือเปล่ามาห้าก็ตบเรียบเฮ้ย
ผมให้ป้อมตีนะ
I think that is a great idea.
โอเคผมให้ป้อมตีตายเดี๋ยวไปเอาป้อมบนกัน
How may I serve the temples today? With a lion's roar.
ป้อมบนป้อมบนกัน
Nothing ventured,
อ๋อหายไม่ได้อีกเกมนี้
nothing gained.
แม่งพีเด อยู่
I have visited the temples and the ancestors. Now it is time for the streets. I have no patience for those who disrespect the gods. You face me. Let's dance. How may I serve the temples today?
คาถาฟ้าใครเอา
By the strength
ผม
เอ่ยใครอยากได้
แซนก็ได้แซนก็ได้ผมก็ได้
Don't think you can best me in dance! I think that is a great idea.
เอ อ
Ah, they will speak about this for years!
เอาวิงโบดีกว่า
Spreading fortune to all. Everybody rush 'em! With a lion's roar.
โอ้ยโดนตันขัด
โอ้ยเหี้ยสะท้อน
ไอ้บ้าเอ้ย
Fierce martial artist.
โอ้ยสะท้อนเจ็บจังวะ
I have no patience
ตีป้อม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 
disrespect the gods. By the
สะท้อนเขาเจ็บเลยเพื่อน
lion, you will fall!
โอ้ยดู damage แล้วดู damage แล้วตีเลยตีเลยตีเลย
I move like a frozen.
ตีป้อม กันเอาป้อมให้มันแตกกันดีนะป้อม
That is a great idea.
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วไม่ผมกำลังจะแตกแล้วเนี่ยหมายถึงผมเนี่ย
เดี๋ยววาร์ปลงเดี๋ยววาร์ปลงเดี๋ยววาร์ปลง
เออ
Nothing ventured.
เอาดิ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 4 วิ3 วิ2 วิ1 วิ สวยตีตีเออ
เอาล่อ
โอ้ แตก เฮ้ยเขียวว่ะเขียวว่ะเขียวว่ะ
ไม่ได้ตีพีเลย
เขียวว่ะเขียวว่ะอย่า
เอาเลยหมดเลย
เอ้ยไม่รอดอุ้ยรอดเอ้ยไม่รอดว่ะ เฮ้ยรอดว่ะรอดไหมรอดไหมรอดไหมจังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงวิ่งบินแล้วบินแล้วคาบุโตะบินแล้วสวย
รอด
<laughs> มือไว
ว่าเบิร์นมานาหมดเลย
ตัวปลอม burn หมดแล้วโอเคนะ <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้จะดู damage ใครเลยแรมเพจมันก็ตีแรง พีเดมันก็ตีแรง
แดงโดนซ้ำแล้ว
เลือกไม่ถูกเลย
ตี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 เฮ้ย
ไม่มันเห็นเหรอวะ
มันบล็อกมามันบล็อกนายมาแล้วเพื่อนมันบล็อกนายมาแล้ว เพื่อนผมกำลังไปเพื่อน เฮ้มันซัดแล้วว่ะมันซัดไม่สนหน้าใครทั้งนั้นแหละเออ เพื่อนวิ่งมานี่วิ่งมานี่ได้ไหม วิ่งมานี่ได้ไหม เฮ้ยเอาว่ะเฮ้ยหมดว่ะ
That is a great idea. I have visited the temples and the ancestors.
ไม่ต้องมีผมก็ได้มั้งเกมเนี้ย
It is time for the streets.
เสียใจว่ะ
Let's dance.
โอ้กดไม่ทัน
หูทีเดียวตายเลยอ่ะ
How may I serve the temples today?
โดนรถเกาะแล้วก็โดนคีทีเดียวตายเลย
I am not only a performer, but a fierce martial artist.
เหลือเขาคนเดียวอะ
ซื้ อวิงโบแป๊บ
Spreading fortune to all.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
I will not mistake.
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
นี่มันพลังโคเด็กหรือเปล่าวะเราเลยชนะเนี่ย
ใช่
Not only a performer,
ถ้าไม่มีโคเด็กนี่ไม่ชนะเลยนะเนี่ย
fierce martial artist. Don't think you can best
ขาบ้าน
in dance! The lion's
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวนะ
All solutions are found in happiness and dance.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ย
เว้ยขอบคุณครับผมกดให้อันนี้ไปแล้ว บัตรฮันเตอร์
I have visited the temples and the ancestors.
ไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊าย บาย
It is time for the streets.
บ๊ายบายทุกท่าน
บ๊ายบายเพื่อน